สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีคำมาให้นักเรียนสังเกต2ชุดคำค่ะ ชุดแรกคือวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันจันทร์ค่ะ ส่วนชุดที่2คือคำว่าวันพุธ วันอังคาร และวันพฤหัสบดีค่ะ นักเรียนคิดว่าครูใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งวันออกเป็น2กลุ่มแบบนี้คะใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวการันต์กันค่ะ เครื่องหมายทัณฑฆาต อ่านว่า ทัณฑฆาตนะคะเด็กๆ นักเรียนควรอ่านออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ไหนลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทัณฑฆาตทัณฑฆาตแบ่งออกเป็น2ความหมายเกิดจากการรวมกันของคำว่าทันทะที่แปลว่าโทษ ส่วนฆาตหมายถึงการฆ่าค่ะ ดังนั้นเครื่องหมายนี้จึงหมายถึงเครื่องหมายสำหรับฆ่าพยัญชนะหรือสระที่ไม่ต้องการให้เราออกเสียงค่ะคำที่มีตัวการันต์คือคำที่มีตัวอักษรที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่เพื่อไม่ให้ออกเสียงตัวอักษรนั้นๆค่ะ เรามาดูความแตกต่างนะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตกับตัวการันต์ไม่เหมือนกันนะคะ ทำไมจึงไม่เหมือนกัน เครื่องหมายทัณฑฆาตคือเครื่องหมายที่ฆ่าตัวอักษรที่เราไม่ต้องการให้ออกเสียง ส่วนตัวการันต์คือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงเพราะถูกทัณฑฆาตฆ่าค่ะ เอาใหม่นะคะ ทัณฑฆาตหมายถึงเครื่องหมายที่เราเขียนไว้บนตัวอักษร ส่วนตัวการันต์คือตัวอักษรที่ถูกทัณฑฆาตฆ่าค่ะ ทัณฑฆาตจะฆ่าพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่ 1 ถึง 3 ตัวเลยนะคะเด็กๆ เรามาลองดูตัวอย่างคำที่มีทัณฑฆาตกำกับนะคะ คำที่มีทัณฑฆาตฆ่า 1 ตัวได้แก่คำว่า ศุกร์ เสาร์ และพันค่ะ สังเกตตัวสีแดงคือตัวที่เราไม่ออกเสียงค่ะ ตัวทัณฑฆาตฆ่า 2 ตัวได้แก่คำว่า ศาสตร์ จันทร์ และพันค่ะ ศาสตร์เราจะไม่ออกเสียงตอเต่ารอเรือ จันทร์เราจะไม่ออกเสียงทอทหารรอเรือ และพันเราจะไม่ออกเสียงทอธงสระอุค่ะ และทัณฑฆาตสามารถฆ่าพยัญชนะและสระได้ถึง 3 ตัวเลยนะคะ เช่นคำว่า ลัก เราจะไม่ออกเสียงสฤษีมอม้านอเนน และคำว่ากษัตริย์ เราจะไม่ออกเสียงรอเรือสระอิและยอยักษ์ค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตกับตัวการันต์ไม่เหมือนกันนะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายที่เราใช้เขียนด้านบนตัวอักษรที่เราไม่ต้องการออกเสียง ส่วนตัวการันต์คือตัวอักษรที่ถูกทัณฑฆาตค่าอยู่นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ คำนี้อ่านว่า เชา เชา มีชอช้างทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น มีสระเอาทำหน้าที่เป็นสระ และมีวอแหวนนอหนูการันต์ เพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตค่าอยู่ และทำให้สองตัวนี้ไม่ออกเสียง ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่าเชา ยกตัวอย่างอีกหนึ่งคำนะคะ คำนี้อ่านว่า สัก สัก มีสอสารา เป็นพยัญชนะต้น มีไม้หันอากาศทำหน้าที่เป็นสระ มีกอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ส่วนตัวสีแดงคือตัวที่เราไม่ออกเสียง เพราะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่าสักจึงมีดอเด็กสระอิทำหน้าที่เป็นตัวการันต์ค่ะ ครูอาร์มมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าคำนี้อ่านว่าเกียรติ และอีกหนึ่งคำอ่านว่าเกียน นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมคำนี้จึงอ่านว่าเกียรติ และคำนี้จึงอ่านว่าเกียน สังเกตไหมคะว่ามีอะไรเติมเข้ามาในคำว่าเกียน ใช่แล้วค่ะ มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนั่นเอง คำว่าเกียรติไม่ได้มีเครื่องหมายทัณฑฆาต นั่นเป็นเพราะว่ามีกอไก่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น มีสระเอียเป็นสระ และมีรอเรือตอเต่าสระอิทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้จึงอ่านออกเสียงว่าเกียรติ คำนี้อ่านว่าเกียน เป็นเพราะว่ามีกอไก่เป็นพยัญชนะต้น มีสระเอียเป็นสระ มีรอเรือทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ส่วนตัวตอเต่าสระอิทำหน้าที่เป็นตัวการันต์นั่นเองค่ะ ลองอ่านนะคะเด็กๆ เกียรติ เกียน เก่งมากค่ะ เครื่องหมายทัณฑฆาตมักใส่บนพยัญชนะ หรือสระที่บริเวณข้างท้าย ยกตัวอย่างคำเหล่านี้นะคะ สวนสัตว์ ซื่อสัตย์ พืชพันธุ์ สัมพันธ์ พระสงฆ์ ประสงค์ รื่นรม และอารมณ์ค่ะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ แต่ก็ยังมีคำบางคำที่มีตัวการันต์อยู่กลางคำค่ะ เช่น ฟิล์ม คอนเสิร์ต การ์ด เวิร์ก ฟอร์ม โอม สังเกตไหมคะว่าคำเหล่านี้ก็คือคำทับศัพท์ที่มาจากอังกฤษนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำการันต์ต่างๆเหล่านี้ นักเรียนควรจะหมั่นอ่าน ฝึกเขียนสะกดคำบ่อยๆ เพื่อที่นักเรียนจะได้จำได้ว่าคำใดใช้ตัวอะไรเป็นตัวการันต์ค่ะ ก่อนจากกันไป ครูอาร์มมีเกมมาให้นักเรียนลองฝึกดูนะคะว่าตัวการันต์อะไรเอ่ยในคำเหล่านี้ค่ะ ชุดคำแรกคือคำว่าหฤหรรษ์ ยักษ์ อนุรักษ์ และพิทักษ์ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า 4 คำนี้ใช้ตัวอะไรการันต์คะ ใช่แล้วค่ะ ตัวสฤษีนั่นเอง มาดูอีกชุดคำหนึ่งนะคะ รถยนต์ สวดมนต์ ประยุกต์ และวรรณยุกต์ นักเรียนทราบไหมคะว่า 4 คำนี้ใช้อะไรการันต์ ใช่แล้วค่ะ ใช้ตอเต่าการันต์ทั้งหมดเลย วัยเยาว์ นงเยาว์ สัตว์ บันดอก 4 คำนี้ทราบไหมคะว่าใช้อะไรการันต์ วอแหวนการันต์นั่นเองค่ะ คำว่า สร้างสรรค์ ประสงค์ สตางค์ สวรรค์ ทราบไหมคะว่าอะไรการันต์ ใช่แล้วค่ะ คอควายการันต์นั่นเอง ชุดคำสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ วันจันทร์ รัตนโกสินทร์ และพระอินทร์ นักเรียนทราบไหมคะว่าการันต์สองตัวนั้นคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทอทหารรอเรือการันต์ค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ยังมีคำในภาษาไทยที่มีตัวการันต์กำกับอยู่อีกมากมาย นักเรียนควรฝึกจดจำนะคะ เขียนบ่อยๆ นักเรียนจะได้เก่งภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ครูอาร์มก็คงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ